โฉลกมีดเทพศาสตราหลวงพ่อเดิมนับอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะเวทอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคลิปนี้เนี่ยเป็นการต่อยอดนะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของตำรามีดนะยันลงตำรามีดของหลวงพ่อเดิมเนี่ยมา2คลิปด้วยกันนะสามารถย้อนกลับไปชมได้นะโอ้ยทำมาต้องประมาณ3ปีแล้วมั้งดังนั้นแล้วเนี่ยหลายคนพูดถึงเรื่องมีดหลวงพ่อเดิมอยากจะให้เปิดเผยเรื่องของการทำมีดหลวงพ่อเดิมจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าแผนในใจมีนะแล้วก็ประกอบนะประจวบเหมาะกับให้รู้จักเป็นพระครูท่านมีความรู้นะครับแล้วผมก็ติดตามงานพระครูมาตั้งแต่โอ้ยผมยังไม่ทำรายการอะไรเลยตั้งแต่ผมอ่านหนังสือพระแรกๆเนี่ยท่านนั่นก็คือพระครูต้นหรือพระครูโสพลเนี่ยนะท่านก็ปรารภว่าเอ๊ะจะทำมีดเทพสัตราของหลวงพ่อเดิมเนี่ยให้เหมือนใกล้เคียงนะเหมือนเป็นการอนุรักษ์และใกล้เคียงกับยุคของหลวงพ่อเดิมที่สุดนะผมก็เก็บข้อมูลในส่วนนี้ไว้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดในการตีมีดทำมีดต่างๆเนาะก็ต้องไปเก็บรายละเอียดก่อนนะครับแต่สิ่งที่สามารถที่จะพูดได้ในคลิปนี้ก็คือเรื่องของการนับโฉลกมีดนะการนับโฉลกมีดเนี่ยมันสำคัญนะสมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็นแม่ทัพในกองเนี่ยเขาก็จะต้องมีมีดคู่ใจใช่ไหมมีดาบคู่ใจใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการนับโฉลกมีดเนี่ยเป็นสิ่งที่จะวัดได้ว่ามีดที่ตนเองพกเนี่ยจะให้คุณหรือให้โทษแต่ก่อนที่จะไปชมเรื่องการนับโฉลกมีดผมเน้นย้ำนะว่านับโฉลกมีดตามตำราหลวงพ่อเดิมนะแสดงว่าผมเฉลยแล้วใช่ไหมว่ามันมีการนับโฉลกมีดเนี่ยหลายตำรานะหลายตำราแล้วก็หลายภาคด้วยทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางเราก็มีแต่ครั้งนี้จะเอาเฉพาะตำรามีดเทพสัตราของหลวงพ่อเดิมเท่านั้นใครศรัทธาพ่อเดิมเนี่ยห้ามพลาดนะแต่ก่อนที่จะไปชมนะรับชมรับฟังเรื่องการนับโฉลกมีดเดี๋ยวจะมีการนับโชว์ด้วย ศิลปะเวทแต่ตอนนี้มีคอร์สการเรียนนะเรื่องของความรู้เรื่องเลขยันต์ไทยเนี่ยก็จะแบ่งเป็นคอร์สวิดีโออยู่3คอร์สด้วยกัน1ก็คือคอร์สอักขระขอมที่ใช้ในการเขียนยันต์ 2 เลขยันต์ไทยเบื้องต้นในสไตล์ศิลปะเวท 3 ยันต์เมตตามหานิยมฮอตมากคอร์สนี้ฮอตมากบอกเลยนะครับหลายคนสนใจมากนะนี่คือคอร์สวิดีโอ3คอร์สนี่คือสมัครเรียนได้เลยส่วนอีก2คอร์สนะครับที่จะเกิดขึ้นเดือนกันยายนก็คือ 1 การศึกษาคัมภีร์ปฐมังวรรค1ถึงวรรค8นะและวิธีการลบผงนะจะเริ่มเรียนเดือนกันยายนส่วนปฐมังวรรค9จะเริ่มเรียนเดือนตุลาคมนะครับมี5คอร์สด้วยกันนะใครสนใจคอร์สไหนก็ไปสมัครกับแอดมินได้เลยนะครับสำหรับเรื่องการนับมีดเนี่ยของตำรับหลวงพ่อเดิมนะหรือว่ามีดเทพสัตราเนี่ยขอเกริ่นนิดนึงนะว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับท่านเป็นพระครูบาอาจารย์เนี่ยที่เรียนศาสตร์โบราณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะและหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ท่านเรียนก็คือเรื่องของตำราคชศาสตร์นะซึ่งมีดเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าท่านเป็นพระเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีความเจตจำนงที่จะใช้มีดหรือว่าผลิตมีดออกมาหรอกนะแต่ว่าเป็นด้วยว่าอาชีพสมัยก่อนเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูบริบทสังคมเนี่ยมีดเนี่ยมันใช้ในการประกอบอาชีพเยอะนะเหมือนเคสหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคที่เขาถามว่าทำไมหลวงพ่อพรหมแจกผ้าขาวม้าน่ะหลวงพ่อพรหมอ่ะคิดว่าผ้าขาวม้าเนี่ยมันอเนกประสงค์ก็เลยแจกให้ไปใช้ ใครไม่มีเสื้อผ้าก็ใส่ได้นะอาบน้ำก็ใส่ได้นะนี่คือผ้าขาวม้าของผมหลวงพ่อเดิมเหมือนกันสมัยก่อนคนมันเข้าป่าเยอะคนมันเลี้ยงช้างเยอะนะมีดมันก็เป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์เนี่ยบางทีมันก็ใช้กันจระเข้กันสัตว์เขี้ยวงาอะไรสารพัดหลวงพ่อเดิมก็มีความเป็นห่วงนะของคนที่มีอาชีพเหล่านี้นะท่านก็เลยเมตตาอธิษฐานจิตให้นะทำให้ทีนี้หลวงพ่อเดิมเนี่ยตามประวัติเนี่ยท่านเรียนวิชามีดเนี่ยกับหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วพ่อเฒ่าขำวัดเขาแก้วเนี่ยหลวงพ่อเดิมท่านไปเอาตำรานะเรียนตำรามาก็เล่ากันว่าหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วเนี่ยท่านเรียนมากับอดีตเจ้าวาดวัดหนองโพก็คือพ่อเฒ่ารอดอีกทีนึงนะหลวงพ่อเดิมก็พูดตรงๆก็คือว่าไปเอาตำรากลับวัดหนองโพนะครับพูดถึงที่มาของตำราที่ผมจะมานำเสนอก่อนคือตำราที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นตำราจดนะครับเป็นตำราจดที่ผมได้รับการให้ข้อมูลแล้วกันนะจากอดีตหลวงตาจันวัดเขาแก้วนะผมไปได้มาจากวัดเขาแก้วนะตัวผมเองได้จากวัดเขาแก้วนะซึ่งตอนนั้นถามว่าสนใจไม่ได้ไปสนใจอะไรหรอกนะเพราะว่าเราสนใจเลขยันต์มากกว่าเครื่องรางอะไรก็ไม่สนใจนะแต่หลวงตาก็เน้นย้ำบอกจดไปเถอะ จดไปเถอะวันหนึ่งมันอาจจะมีประโยชน์นะหลวงตาจันเนี่ยท่านเป็นศิษย์คู่มือหลวงพ่อกันอีกรูปหนึ่งนะที่เป็นคนจานพวกตะกงตะกุดอะไรพวกนี้นะให้กับหลวงพ่อกันนะเราก็จดมาก็ไม่ได้อ่านจดเฉยๆนะ ผมเห็นแล้วเนี่ยมันมีประมาณอยู่8หัวข้อนะแต่ก็ไม่ได้ดีเทลนะว่ามัน8หัวข้ออะไรนะ ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยได้มาพูดคุยกับพระครูต้นหรือพระครูโสพลปรากฏว่าท่านก็ไล่เรื่องสโลกมีดหลวงพ่อเดิมให้ฟังเพราะว่าท่านตั้งใจจะทำการอนุรักษ์ตีมีดหลวงพ่อเดิมนะฮะท่านก็ไล่เรื่องเกี่ยวกับนับสโลกมีดเอ๊ะแปลกใจ ชื่อมันคุ้นๆมันจะเพี้ยนกันไม่มากก็เลยส่งไปถามท่านว่าเอ๊ะผมมีตำรานับสโลกมีดของพ่อกันวัดเขาแก้วเนี่ยนะจดมาจากหลวงพ่อจันเนี่ย ไม่ทราบว่ามันจะตรงกันไหมปรากฏว่าพระครูบอกโหลองดูซิมันมีอะไรบ้างพระครูบอกตรงกันนะก็เลยเป็นโอกาสที่ดีว่าจะนำความรู้นี้สำหรับคนที่มีมีดว่าจะมีดอะไรมีดหลวงพ่อเดิมก็ดีหรือสายหลวงพ่อเดิมก็ดีหรือมีดที่ท่านมีอยู่เนี่ยก็จะนำความรู้เรื่องการนับสโลกมีดว่ามีดสโลกไหนนับแล้วเนี่ยดีกับตัวท่านนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะก็ขออาราธนานะคุณครูบาอาจารย์ตั้งแต่หลวงพ่อเท่ารอดวัดหนองโพหลวงพ่อเท่าขำวัดเขาแก้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงพ่อจันวัดเขาแก้วครูบาอาจารย์ต่างๆขอว่าเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอมีความเจริญรุ่งเรืองหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางที่ข่มเหงรังแกคนอื่นเอาไปใช้ในการอกุศลเอาไปใช้ในการช่อฉนคนอื่นก็ขอให้คนเหล่านั้นไม่สามารถใช้วิชาแพ้ภัยตนเองด้วยเถิดสาธุสาธุสำหรับเรื่องของสโลกมีดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะผมเล่าให้ฟังก่อนว่าสโลกมีดเนี่ยนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยตำราหลวงพ่อเดิมแล้วกันนะท่านก็จะมีวิธีการนับเนี่ยเป็นทั้งหมด6อย่างด้วยกันนะก็คือว่า1นะครับเดี๋ยวมีตำราขึ้นให้ดูเลยนะจะได้รู้ว่าเนี่ยคือเอามาจากตำราจริงนะ สิทธิชัยบ้างก็ว่าศรีวิชัยนะเขาบอกว่ามีดเล่มนี้ถ้าพกไปไหนนะถ้าตกสิทธิชัยก็จะมีชัยเหนือคนอื่นมีชัยชนะไปรบไปอะไรก็ชนะนะครับเหนือคนอื่นนะสอง ภัยนารันนะภัยนารันเนี่ยคือในตำราเขียนภัยนารันแต่ในตำราพระครูต้นเนี่ยเขียนว่าภัยนิรันนะภัยนิรันเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่ามีดชนิดนี้เนี่ย เจ้าของที่ถือไปนะถ้าพกมีดนี้ไปเนี่ยก็จะทำให้มีแต่เรื่องราวนะครับมีแต่ภัยอันตรายอ่ะนะ แต่มันจะบอกมีแต่ภัยอย่างเดียวก็ไม่ได้นะบ้างก็ว่าภัยนิรันหรือภัยนารันที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นมีดของพรานป่านะครับพรานป่าเนี่ยนะก็จะพกเข้าป่าเข้าพงเนี่ยพอดีคำว่าภัยมันสะกดด้วยพอสำเภาไม้หันอากาศยอยักษ์แต่มันไปพ้องเสียงกับคำว่าไพรไงไพรที่แปลว่าป่าเนี่ยบางบ้างก็ว่าพรานเขาใช้ภัยนิรันหรือภัยนารันเนี่ยดีนะอ้าวต่อมาวันนลาบนะครับวันนลาบเนี่ยสะกดได้2แบบในตำราผมมันเขียนวันเหมือนวอไม้หันอากาศนอวันแล้วก็นะแกเขียนตามพยางค์อ่ะวันนลาบลาบที่แปลโชคลาภนะของพระครูต้นท่านก็เขียนว่าวันนลาบทีเนี้ยนะครับวันนลาบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันกร่อนมาจากคำว่าสุพรรณลาบนะหรือสุวรรณลาบคือมีดชนิดนี้นะถ้าเกิดว่าใครพกไปนะครับใครพกไปเนี่ยก็จะได้แก้วแหวนเงินทองสารพัดนะก็ได้ลาบนั่นแหละนะพูดง่ายๆเลยนะครับ ต่อมานะครับปราบนครนะมีดตกสี่เนี่ยปราบนครหมายถึงว่าใครที่พบมีดรุ่นนี้นะมีภัยอันตรายต่างๆเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะสามารถพิชิตบ้านพิชิตเมืองได้มาเป็นของตนนะอันนี้ปราบนครเลยนะครับใครที่มีอิทธิพลใหญ่กว่ายังไงนะครับพกปราบนครไปเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะปราบนครนะดีทีเดียวเลยนะครับ ต่อมา จรประเทศ ไอ้จรประเทศเนี่ยนะครับก็คือจรที่แปลว่าเดินทางนั่นแหละจรประเทศเนี่ยมันก็มีการนับมีดอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าจรประสิทธิ์นะ คือความหมายก็คือเอาคำว่าจรแหละแปลว่าใครมีมีดเล่มนี้นะย้ายที่อยู่บ่อยเหลือเกินนะต้องเดินทางไกลนะครับต้องเดินทางไกลไปไหนมาไหนมากมายเลยนะครับนี่คือจรประเทศสุดท้ายเลยก็คือวิเศษสมบัตินะวิเศษสมบัติเนี่ยแปลว่าใครได้ครอบครองมีดวิเศษสมบัติเนี่ยนะครับก็จะมีสมบัติร่ำรวยมากมายอ้าวนี่ก็คือความหมายนะของเรื่อง ตัวสลกมีดนะทีนี้ในท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นตัวอย่างมีดที่ผมครอบครองนะผมก็ครอบครองไม่กี่เล่มหรอกนะไม่ได้มีมีดราคาแพงอะไรนี่ก็จะเป็นมีดของหลวงพ่อวิชา อันนี้มีดอรัญยิกแหละหลวงพ่อก็เอามาแล้วก็จานเนาะหลวงพ่อวิชาวัดศรีวณีวันนะรุ่นแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อคูณวัดห้วยดุกนะหลวงพ่อคูณวัดห้วยดุกเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะ เรียนลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมที่ไม่ค่อยมีใครจะรู้จักนะครับหลวงพ่อคูณวัดห้วยดุกเนี่ยก็เรียนวิชามีดจากหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะ อันนี้เขาว่ามีดทางใต้นะก็ไม่รู้ที่ไหนนะอันนี้ก็มีทางใต้เหมือนกันนะออกแนวคล้ายๆกับแถววัดดอนศาลาเนี่ยนะนี่มีดทางใต้นะน่าจะเป็นพวกโลหะโสรสนะครับเอาโลหะโสเอาพวกยอดเจดีย์16อย่างมาหล่อนะก็เป็นมีดลักษณะนี้นะมีดทางใต้อันนี้มีดหลวงปู่อินนะครับเป็นมีดหลวงปู่อินวัดโบสถ์นะอันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงปู่สุขนะครับแต่สภาพก็ตามสภาพนะฮะพูดตรงๆเลยนะก็มีการซ่อมปูนบ้างอะไรบ้างนะผมก็ซื้อความเก่าไว้นะที่มาค่อนข้างดีนะ ก็เอาเก็บไว้นะครับเอาเก็บไว้ศึกษาเนาะทีนี้เอาเดี๋ยวผมจะ เอามีดหลวงพ่อคูณไว้ห้วยดุกแล้วกันเนาะเพราะน่าจะเป็นมีดสายหลวงพ่อเดิมที่ชัดเจนนะอย่างอื่นก็เอาไว้โชว์นะอาจจะมีนับบางเล่มนะครับวิธีนับโศลกมีดนะครับเขาให้เอานิ้วหัวแม่มือเนี่ยทับ นะทับแบบนี้นะ เขาจะนับว่าทับแบบนี้นะเขาเรียกว่าสิทธิชัย สิทธิชัยนะดูตามเลยนะครับใครมีมีดอยู่ที่บ้านทำตามผมได้นะ ต่อมาภัยนารันหรือภัยนิรันผมเรียกภัยนิรันแล้วกันนะมันจะได้ชัดเจนนะภัยนิรันต่อมาวรรณราบนะครับต่อมาปราบนครจรประเทศ วิเศษสมบัติ สิทธิชัย ภัยนารันอ้าวเล่มนี้ ผมไม่พกแล้วนะครับเล่มนี้เนี่ยนะ ผมก็ไม่อยากเป็นพรานป่านะหรือก็ไม่อยากจะให้มันมีภัยมีเรื่องยุ่งยากผมก็ไม่พกละเล่มนี้เห็นไหมอ่ะมาดูเล่มอื่นกันบ้างอ่ะเล่มสมบูรณ์แล้วเล่มปูสุกไว้ก่อนนะเอาเล่มนี้บ้างเล่มนี้เล่มเล็กดูซิเป็นยังไงนะครับ เล่มเล็กนะครับสิทธิชัย ไอนารันวรรณราบ ปราบนครจรประเทศโอ้โหตกจรประเทศมีดเล่มนี้ผมจึงไม่พกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวได้ย้ายถิ่นบ่อยนะอ้าวสนุกแล้วคราวนี้เอาใหม่นะ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าผมนับคำว่าวิเศษสมบัติแล้วเนี่ยตัวต่อไปที่ผมจะนับนะครับก็คือสิทธิชัยนะไม่ใช่ว่ามีดสองเล่มที่ผมพูดไปมันจะไม่ดีกับผมเสมอไปนะตำรานี้มันอาจจะไม่ดีกับผมแต่ตำราอื่นอาจจะดีกับผมก็ได้อ่ะลองดู สิทธิชัย นิรันดร์วรรณราชปราบนครจรประเทศวิเศษสมบัติ สิทธิชัยอ้าวเล่มนี้ ถ้าผมจะเอาไปทำการใดๆผมจะพกเล่มนี้ไปนะหาปอกสักหน่อยนะนี่สิทธิชัยนะเล่มนี้นะดีมากเลยนะเอาอีกเล่มหนึ่งนะเอาให้หมดเลยแล้วกันหน้าตักนี้ สิทธิชัย ภัยนิรันดร์ วรรณราช ปราบนคร จรประเทศ วิเศษสมบัติ สิทธิชัยอ้าวเหลือนิดนึง ภัยนารันอ้าวนี่ไม่พกแล้วเดี๋ยวเข้าป่านะอ้าวต่อมาอันนี้มีหลวงปู่สุขนะ อ้าว สิทธิชัย ภัยนารัน วรรณราชปราบนครจรประเทศ วิเศษสมบัติสิทธิชัยภัยนารันวรรณราช ปราบนครอ้าวดีเดี๋ยวผมต้องเอาไปใส่ฝักให้ดีนะของเก่าเขาเป็นด้ามเขากวางนะมันแตกมันหักข้างในมีผงมันจุนะ เสียดายอยู่เหมือนกันนี่แสดงว่าผมพกเล่มนี้นี่จะดีกับตัวผมนะปราบนครนะผมได้มีปราบนครแล้วเป็นของปู่สุขนะอ้าวอีกสักเล่มหนึ่ง ของพ่อวิชาบ้างเป็นมีดอรัญยิกนะ สิทธิชัย ภัยนิรันดร์ วรรณราชปราบนครจรประเทศ วิเศษสมบัติ สิทธิชัย ภัยนรันดร์วรรณราชอ้าวมีดเล่มนี้ก็ได้อยู่นะพกไปแล้วก็จะได้แก้วแหวนเงินทองนี่ครับนี่คือตัวอย่างการนับโศลกมีดนะสำหรับคนที่สะสมหรือมีความเชื่อถือในเรื่องความขลังเรื่องมีดเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์นะแต่สำหรับผมเนี่ยมีดเมิดอะไรพวกนี้ของมีคมผมไม่ค่อยได้พกไปนะครับเพราะมันไม่ได้มีกิจหรืออาชีพของเรามันไม่ได้ต้องมีมีดเนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับอาวุธเนี่ยนะจะบอกไว้เลยว่าอาวุธภายนอกทั้งหมดที่ท่านเห็นเนี่ยมันก็คือมีความคมมีความน่าเกรงขามนะแต่อาวุธที่สำคัญของมนุษย์เราเนี่ยไม่ใช่อาวุธภายนอกอย่างเดียวคุณจะต้องมีใจที่คมใจที่น่าเกรงขามนะดังนั้นแล้วเนี่ยอุปสรรคต่างๆคุณจะผ่านพ้นได้เพราะใจที่คมดังอาวุธนั่นเอง คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับโปรดติดตามได้ในศิลปะเวทครับผม